ไม่เคยคิดเคยฝันว่าเราจะมาเกิดตรงนี้นะฮะ เอาเลยครับ มาแล้ว เควิน ถ้าจบเบอร์เตย มา เฮ้ยเขาทำอะไรกันนะ <laughs> เอาละครับติดตามชีวิตนะฮะของคนอยู่บนเกาะ1วัน <laughs> ฮัลโหล เฮ้ยมันขี่รถกอล์ฟอ่ะ <laughs> เฮ้ยมีคนไทยด้วยคนไทยด้วย
ข้างหลังเฉยเลย พูด
เฮ้ยคนไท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 ยเฮ้ย
พูด
เฮ้ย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 
<laughs> ไป เลยครับ ไปเลย
ไปไหน
ไปไหนไปไหนไปไหน
ไม่รู้อ่ะ ผมไปด้วย
เจอคนป่าพี่ลงเลยนะ
เอ้าคนป่า มีคนป่าด้วยเหรอ
มีดิพี่ลงไปเนี่ยเดี๋ยวเจอปุ๊บพี่ลงไปเลย พี่ลงไปซัดเลยเดี๋ยวผมลงตามเลยพี่ลงปุ๊บผมลงตามเลย
ได้ โอเคเกมนี้มันขับมอไซค์ได้ไหมมีมอไซค์ไหม
มีรถล้อเดียวอยู่มีรถล้อเดียวอยู่
มีแบบจักรยานอะไรอย่างงี้ไหมครับ
ไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมี แสดงว่ามี
นะสรุปมีด้วยเหรอ
ไม่มีจักรยานไม่มี
<laughs> ผมก็ไม่รู้
มึงจะรอดกันบ้างไหม
มีของนี่โอ้ ของลืมเลย
ของผมพี่อย่าจับอย่าจับ
เอาหรอ จริงเหรอ
อืม
เก็บฝันดำอย่าลืมเก็บฝันดำนะ
ขวานดำ
ผมเอามาวางไว้พี่
อ๋อเนี่ยขวานดำ
วิมีแมงมุมด้วยระวังกัดคอพี่
อุ้ยโทษ มีดมันลั่น อุ้ยหลับเลย เฮ้อ อ๋อมันช่วยกันได้ด้วยเหรอ อู้อะไรอ่ะเมื่อกี้โคตรแรงเลยอ่ะ แรงจัด
อันนี้แก๊สระเบิดแก๊สมันระเบิดแก๊สรั่วเมื่อกี้แก๊สรั่ว
เอ้าเมื่อกี้ผมเก็บขวานมาไม่เห็นมีขวานเลย
อยู่ในกระเป๋าป่ะ
เอาว่าอันนี้อะไรตำรา
เพิ่มเลือดด้วย
อันนี้เฟกว่าเล่นไม่เป็นมะเนี่ยแต่จริงๆเล่นเป็น
ไม่เป็นผมเพิ่งเคยเล่นนี่แหละ
ตรงนี้จะหลอก
เพิ่งโหลดไปเองครับเนี่ย ดูตัวดิ
หรือบ่เชื่อพอเชื่อบ่เชื่อ
จริงเด้อ เอ้าอะไรอ่ะ
ตรงนี้คือ
จะพูดไหม จะพูดไหม
เออ
จะพูดไหมว่าเล่นเป็นไหม
เอ้ยอย่าตีกันอย่าตีกันอย่าตีกัน
เลือดผมโคตรปิ่มอ่ะ
เคยเล่นใช่ไหม
ไม่เคยเลือดผมไม่มีอ่ะขอเลือดหน่อยดิ มีเลือดไหม
อ่ะอยากตีกันก็ตีเลยปิด PVP แล้ว
<laughs> มีการปิดด้วยอ๋อนี่ไงขวานผม
จะพูดไหม อ้าว
โจ
อุ๊ย
<laughs> เอาเลยเดี๋ยวบอกปิดแล้วพี่เหรอ
ปิดแล้วนี่เลื่อนรถเหรอ
ไป ไม่ลดครับไม่ลดเลย
เลื่อนรถเหรอ
let's go
พี่คนป่า
ไอตัวพวกนี้มันไม่ทำอะไรหรอก
โอ้มันมีระเบิดด้วย
ปาเล่นนะครับเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายยกตี้
<laughs> นี่เอ้ยมีตัวมา มีตัว
ไอ้
มีตัวครับมีตัวผมเคลียร์ให้ ไม่ต้องห่วง เรียบร้อยเอาไม่ตายด้วย
เอ้า เอ้าเจียกูเฉยเลย
เอา มันไม่ตายอ่ะ มันไปไหนอ่ะมานี่
มาก
โอ้โหไม่วิ่งโคตรไวเลย
ด E หน่อยมากด E ให้หน่อย
ได้ เอาอีกคนเอาอีกคนไปไหน อีกคนหายไปไหน เอาอีกคนไปไหนอ่ะ
เอากด E ค้างทำไมกด E ค้างทำไมไปช่วยเขาเขาอยู่หมู่บ้านทำป่า
เฮ้ยมีคนว่ะ
ไหนอะเฮ้ยปีนต้นไม้ ปีนต้นไม้ทำไมอะ แล้วนี่ก็โดของไม่เลิกเลย เห็นไหมเนี่ยมันเดินอยู่เนี่ย
เอาเหรอ เอา
เห็นไหมเนี่ยตัวเบลเลอร์เลยเนี่ย้
โอ
อุ้ยฟันบ้านพังเลย
<laughs> ชิบหายละ ตีผมด้วยดิผม
พี่ก็ฟันมันดี
ไม่มีอาวุธเนี่ยผมมีแค่ขวานอันเดียวเอง
ก็นั่นแหละพี่
เอามาลุยลุยลุย นี่ไงนี่ไงเอา
เอาเลยพี่เอามัน
ลุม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 
ดีเอาดีเป็นไงล่ะครับเอาไงล่ะเจ็บไหมผมเนี่ยเจ็บไหมเอ๊ะนี่ไงนี่ไงเอามีหอกด้วยเฮ้ยมีตัวมา
อืม
โดนอุ้ย อุ้ยผมโดนเกือบตาย
ทำไมมันแข็งแกร่งอย่างวะพี่
โอ้โหแม่งถึงแล้วบึกบึน
อืมตายไปดิ
ช่วยผมทีช่วยผมด้วยเหลือตัวหนึ่ง หลอดผมหมดแล้วอ่ะ โอ้โคตรทารุณนะ
แล้วก็เอาหัว เอาแขนกับหัวใช่ปะ ต้มแม่งหมดเลย เอ้าแล้วเราทำอะไร ทำอะไร ทำอะไรเขาทำอาหารกินกันอยู่เรานี่โซนจริงๆนะเรานี่โซนไปด้วยยกหินดิ
อ๋อ
ให้ยกหินได้ไง
ผมแข็งแกร่งครับ
หยิบได้หยิบเยอะได้
ผมคือเดอะฮักยกหินได้
เขาทำอาหารกันอยู่เราทำอะไรนะ <laughs> ก็ทำอาหารกินกันเนี่ยเราทำอะไรอยู่คนเดียว
นี่ไงผมกำลังสร้างบ้านให้นี่ไง นี่เป็นไงบ้านผม ประตูมิติ ทำอะไรอ่ะกินอ๋อ ทำอะไรอ่ะ
เนี่ยเวลาเขากินกัน
เอ้าชิบหาย
เวลาเขาทำกันก็ไม่ดู
ไปแล้ว มามามา มามามาขึ้นมาขึ้นมา อ๋อจะตัดไม้ให้เหรอขอบคุณครับ เฮ้ย
มันเกิกมันเกิกเอ้าเอ้า
ลงลงลงเดี๋ยวโดนต้นไม้ทับตายเดี๋ยวโดน
มันเกิกมันเกิกไปเราไปได้ละ
ผลักผลักผลักรถกันผลักรถกันกดอีผลักรถ
โอเคครับผักผัก ผัก ผักผัก
ผลักไปข้างหน้าสิไปอีกคนนึงผลักคนละทางกับเราเลย
ผักให้มันลงไหม เฮียอะไรเนี่ย
เอาแล้วกูถือไม้ทำไมอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
โอ้เต๋อเลย ชิบหายแล้วมันเต๋อแล้ว
นี่
เฮ้ยจะมืดแล้วเฮ้ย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 รถตกรถตกรถตก
ดันไป เร็วเร็ว
รถตกเฮ้ยพอแล้ว
โอเคโอเคโอเค
What's your name? What's your name?
เอาชิบหายแล้วฝรั่ง
อะไรวะ
Why?
ว่า ฮัลโหลฮัลโหล กูรู้มึงคนไทย
Hello, hello.
กูรู้มึงคนไทยอย่ามาแอบเนียน
รู้คนไทยเลย
Why?
มอสที่อะไรพูดภาษาไทยเนี่ย
เฮ้ย
<laughs>
Why?
ไอ้
มึง
ไว้ไว้
มอสก็พูดภาษาไทยแล้วเนี่ยมัน คอยขุยดิทำตัวขุยขุยดิพวกพี่อ่ะ
ขุยคืออะไรครับเนี่ย คนเป็นขุย
ขุยคือเขาต้มกุ้ยนะพี่มันกุ้ยทำตัวกุ้ยกุ้ยไหนอะซุปอะซุปผมอะ
Good job, good job.
กู
<laughs>
อะไรอ้าวรถเขาไปนู่นเลย เดี๋ยวข้างล่างคนตายสองสามคนเลยมาแล้วเพียบเลยทุกเช้านี้ ทุกเช้านี้
ถอยก่อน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 เราสู้ไม่ไหวแล้ว
你妈的，是韩国人呐，是还是中国人呐？
อุ้ย มันทุบต้นไม้อุ้ยอุ้ย
我操！
ไฟลุกไฟลุกเชี่ยแล้วไฟลุกเชี่ยแล้ว
มาเป็นคนจีนเลย มาเป็นคนจีนเลย
叽叽叫的喂！
ขออนุญาตเตะนะครับ
มาเป็นคนจีนเลย
我屌丝进入
เช่าหนีมาเช่าหนีมา
我中国人呐，妈说的鸟语。
แม่งมาเป็นคนจีนเลย แม่งมาเป็นคนจีนเลย ลั่นลั่นจริง เช้านี้มา ไปครับ ทำอะไรกันนะครับเนี่ย ทำอะไรอ่ะ
ไปเอาปืนพกครับไปเอาปืนพก
อ๋อ
แล้วก็กิน MRE ให้หลอดอาหารเต็ม
ออกว่ายน้ำไปเหรอ
มาแล้วพี่อีกคนนึงอ่ะ
ไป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 เลยไปเลยไปเลยไปเลย
อ่ะ ว่าย มีฉลามนะ
ไว้แรงเลย
ฮะมีฉลามด้วยเหรอ
ว่ายสุดแรงว่ะ มีต้องรีบว่าย
หายแล้ว ต้องรีบว่ายซะด้วย ต้องมีทูบไหม
อืมประมาณนั้นพี่
<laughs>
ไปไกลเลย
ต่อแถว
เร็วๆดิพี่ฉลามจะงับตูดผมแล้ว
ชิบหายแล้ว
ไม่มันกดขึ้นมาได้เลยมันกดขึ้นมาได้เลย
อ๋อ โอเคโอเค
เนี่ย
อุ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย
ของเต็มเลย MRO
เฮ้ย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 โอ้โหอะไรอะแฟร์
แล้วไอ้นี่มันตายได้ไงวะ
น่าจะไม่หายใจอ่ะ
มันจะเหนียวจากเกาะมั้ง
ผมว่า
มาเรารอยิงฉลามดีกว่ามา
มา
รอมันโผล่ขึ้นมา
ได้เลยครับไม่ต้องห่วงเฮ้ยจะมันจะโผล่ด้วยเหรอ
กระสุนมัน9 มมใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
มี13 นัดเอง
นี่ไงโผล่มาแล้วตัวหนึ่ง
ไหนอ่ะ ไม่ผมไม่เห็นวะ
ตาย
ตายเหรอเนี่ย
นั่นน่ะผิวน้ำนี่ไงยิงยิงยิง
โอ้ เออตายของแท้เออ
อุ๊ย มีอีกตัวหนึ่งนะมีอีกตัวหนึ่งนะมองหาก่อน
เอ๊ะ
เอาไปเถอะไป
เอ๊ะ
เอา
เถอะ
เอาเพื่ออะไร
ไปเร็วไปเร็ว
<laughs> ชิบหายฆ่าเพื่อนมันตาย
อีกตัวหนึ่งก็ยังไม่ได้ยิง
ไม่หันหลังกลับเลย
อย่าหันหลังนะ
วิโดนเอือเอือกูตายเอือ
ดู
เหี้ย ตายเลย
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับเป็นไงบ้าง
ตายครับ <laughs> จะเป็นเรื่องตายครับโดนสามแดก โอ้โหเกิดไกลด้วยกู โอ้ยเอ้ยติดไม้ นี่ได้แล้ว เมื่อกี้ผมดิ่งน้ำตายครับ
อ้าวจริงเหรอ
ใช่ดิ่งน้ำตาย
แล้วเมื่อกี้ทำไมไปเกิดกลางน้ำเหรอ
ใช่ครับ
ไปอ๋อไปเขาไปเกิดกลางน้ำ
งงละสิงงกันละสิเฮ้อ
ไป
ไปเอาชิบหายเก็บไฟฉายไม่ได้
ผมไม่งงหรอกผมจะหวดพี่ให้ด้วย
<laughs> เฮ้ยเมื่อกี้ผมเก็บยามานะ นี่ไง ผมเป็นคนมียานะครับ ยาหม่อง
กินยาเลยดีกว่าพูดถึงยา
เออ เดี๋ยวของตก
เรื่องขึ้นเราทำอาหารก่อนไหม
มีใครมีเนื้อมั่งอ่ะไม่มีเลยอ่ะมีแต่มาม่า
เฮ้ยผมมี
ผมมีเนื้อ ผมมีเนื้ออยู่
เนี่ยไอเนื้อศพมันอ่ะ เออ
เล่ายังอ่ะ
ยัง
เล่ายังดูได้
ไม่รู้ดูยังไงเน่าไม่เน่า อ่ะ
มันจะบอกเลยอ่ะเอ้ยมาก่อตรงนี้ทำไมไปก่อตรงที่มีแม่น้ำดิจะได้ตักน้ำต้มได้
เออ
จะต้มมาม่า
เอา อ่ะผมเอาผมกิฟให้ผมกิฟให้
ผมย่างเนื้ออยู่พี่
ไหนวะ
หึอะไรผมไม่เอา
เนี่ย ไปเลย
อ๋อเนี่ยนะ
เฮ้ยมีแขนไหมมีแขนสองแขนไหมผมข
นี่นี่นี่เดี๋ยวดูก่อน
อแขนได้ต้มซุปได้
แขนอยู่ไหนวะ นึกก่อนนะครับ เดี๋ยวรออีกคนนึงก่อน
ได้ครับได้ นี่ไงนี่ไงเขาเรียกว่าคมฟู
เปิดไปก่อนเลย เปิดไปก่อนเลยเปิดไปก่อน
เปิดไปก่อนเลย ได้ครับเปิดไปก่อนโอเค ฮึบ
เสียง
ฮึบ
มายัง มายัง
เฮ้ยเอาเลยครับเขาทำแล้วฮะ ชิบหายแล้ว เปิดมองไม่เห็นเลยทีนี้ตาบอด ตาบอดสินี่ไงโอ้โหของลืมเลย ของเยอะมากโอ้โห อิ่มดีเงี้ย ไฟฉายนี่ มีไฟฉายด้วย เราถือนี้ไปได้ไหมเนี่ย ชิบหายส่งไปปิดไฟกู อุ้ยหัวกะโหลกลืมเลย โอ้ของลืมเลยครับยชาติ ฮึบฮึบเอ้ย เฮ้ยมีของโอ้โหของบานเลย มี flare มี flare มี flare แต่ไม่มีไฟ
เหี้ยโคตรมืดอ่ะ
อุ้ยกระดูกบาน โอ้โห
สนุกจังมีผีอยู่นะ
ไปดิ
ข้างใน
มีผีด้วยเหรออุ้ยชิแม่งเอ้ยเชยเธอเฮือตกใจเฮือ
นั่น
เฮือ
นั่น
เฮือมาแล้วมันมาแล้วเฮือลุยลุยไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมคุ้มกันหลังให้ผมดูหลังให้ไม่ต้องห่วง
นั่นแหละ
ดูด้านหน้าไปเลยสองคนเดี๋ยวผมดูหลังให้ ผมป้องกันให้ไม่ต้องห่วง
ปรับที่ผมเปิดไฟฉายก่อน
ฮะ
ปรับแสงอยู่นะ ปรับแสงกันดิถ้ามันมืด
ปรับแสงด้วย เฮ้ยทำอุ้ยมันมีโอ้โหดูมันวิ่งดิอุ้ยตอนนี้มีของด้วย
ไหนวะ
เฮ้ยมีทองด้วยว่ะอุ้ยรวยเลย อุ้ยกระสุนบาน ของลืมเลยอุ้ยอะไรไม้กางเขนเหรออุ้ยไม้กางเขนอ่ะ
ไปยิงกัน
โอเค โอ้ของลืมเลย ไปตายซะพวกมึงดีมา
ทำไมมันถูกจังวะ
แล้วผมมาช่วยแล้วผมมาช่วยแล้วนี่ไงไม้กางเขนนะฮือเป็นไงตายเลยเป็นไง
ฮะ
<laughs> นี่เป็นไงโดนทุกดอก นี่ไงโอ้โหธนูปักหัวด้วย นี่ เจอไม้กางเขนนี่ไม่เป็นเฮียอะไรเลยเฮ้ยโอ้โหเป็นไงเจอไม้กางเขนตายเลย โธ่
ไม่ใช่
ไม้กางเขนมัน
หายไปแล้วมั้งดูในกระปุก
กลัวไม้กางเขนผมไงประเด็น
นี่
อ่ะ
จะนำเหรอ
ไปเลย
ไปพร้อมนะ
เอาลุย
ฮึบเอาเลยครับ
ไปเลย
โอ้โหไม่รู้เรื่องเลยกูเอ้ยมองไม่เห็นเอ้ยชึบโอ้โหติดที่อะไรไปเนี่ย โอ้ยโอ้โหเฮียโอ้ยมองไม่เห็นเลย
กูว่ากูจะตายแล้วขาอากาศหายใจเหรอ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยหลบอึบอัพอึบอัพ
ขึ้น เดี๋ยวนะขึ้นนี้นะ
เฮ้ยชิบหายแล้วยังไงยังไงยังไงเออกูตายเออกูตายไปเนี่ยเออเออเฮ้ยเอ้ยเอ้ยจะไปเอ้ย เอ้ยเออคุยกับรากแก้วแล้วกู <laughs> เอาแล้วครับตรงไหนวะเนี่ยกู อ้าวเวรละ ผมขึ้นมารอเขาเลยอ่ะเนี่ย พวกใครไม่มาเลย ไม่สนุกเลย ปั่นใครอย่างเดียวใช่ใช่ใช่ เรามาเพื่อการนั้นครับ
เมื่อกี้ไม่รอดใช่ไหมจมน้ำตายใช่ไหม
ใช่ครับเนี่ยตัวเหี้ยอะไรไม่รู้เนี่ยโอ้โหใหญ่เกิน โอ้โหแม่งโคตรสยองเลยอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ
อย่าเข้าใกล้เดี๋ยวไม้ระวังโดนระเบิดระวัง
โอ๊ยอ๋อ หูขี้แตกอ๋อมันต้องระเบิดงี้เหรอ แล้วไอ้นี่มันคุยกับหินอยู่เนี่ย คนอะไรคุยหินอุ้ยขาเต็มเลยอ่ะ เป็นที่มาของเขาว่าเก็บขา ลืมเลย
ต้องเปิด shader
เอาเลยครับไปลุยต่อ
ตรงนี้ผีเยอะๆนะชัด
อ๋อตรงนี้นี่หว่า เฮ้ยเอาเรื่องแล้วเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงขอถือปืนก่อน
ไปลุยผมเคลียร์ให้
เดี๋ยวใจเย็น
จะมาเฮ้ยเฮ้ยจะมาเฮ้ยจะมาเฮ้ยจะมาเฮ้ยเอ้ยผม
เลย
ตรง
ขอโทษขอโทษ
เยอะเยอะนะ
นี้มันเยอะ
เดี๋ยวจัดไปละ
เยอะเยอะนะตรง
มา
เจ็บ